สวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในรายการ Overview อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรื่องของการปฏิรูปบัตรทองเรื่องของการแก้กฎหมายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆฝั่งรัฐบาลมีการจัดเวทีประชาพิจารณ์ไปแล้วเนื้อหาสาระของการประชาพิจารณ์ต่อให้มีประชาชนบางกลุ่มเดิน walk out ออกจากห้องประชุมไปมองว่าการประชุมประชาพิจารณ์เป็นการจัดที่มีความไม่รอบด้านก็ตามแต่ฝั่งผู้ประมวลความคิดเห็นซึ่งมีสถาบันพระปกเกล้าเข้ามาทำหน้าที่ก็ดำเนินการรวบรวมความคิดเห็นในส่วนของคนซึ่งได้เขียนเข้าไปเพราะฉะนั้นกระบวนการทำงานของฝั่งรัฐบาลเดินหน้าเต็มที่ไปเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าฝั่งความเข้าใจของประชาชนว่าการปฏิรูปบัตรทองควรจะเป็นเรื่องอะไรกับมุมมองของภาครัฐโดยเฉพาะกลุ่มซึ่งผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายประกันบัตรทองอาจจะมีความแตกต่างกันภาครัฐส่วนใหญ่จะพูดอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกันเรื่องที่ 1 คือเรื่องงบประมาณเรื่องที่ 2 คือมุมมองว่าบัตรทองที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องความคุ้มค่ามีปัญหาเรื่องความคุ้มทุนและมีมุมมองพาดพิงต่อไปว่าการแก้ปัญหาบัตรทองที่ผ่านมาทำให้ประเทศชาติหมดงบประมาณมากเกินไปมุมมองภาครัฐต่อเรื่องการปฏิรูปบัตรทองแบบนี้เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยเกิดความวิตกกังวลและเกิดความหวาดระแวงว่าการแก้ไขกฎหมายบัตรทองจะทำให้ คุณภาพในการบริการประชาชนแย่ลงไปหรือเปล่านี่คือความกังวลของประชาชนซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะเป็นสวัสดิการที่มีความหมายกับประชาชนและประชาชนหวั่นกลัวว่าจะได้รับผลกระทบบังเอิญว่าเมื่อวานนี้นะครับในเว็บไซต์ cnn.com มีการเผยแพร่บทความหนึ่งชื่อเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยสั้นๆแบบนี้คือพูดถึงเรื่องว่าประเทศไหนบ้างที่มีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือระบบดูแลประชาชนที่ดีที่สุดในโลกนะครับเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องประเทศไทยไว้ตรงๆแต่เรื่องที่เขาพูดน่าสนใจคือพูดถึงการประเมินระบบดูแลประชาชนระบบสุขภาพทั่วหน้าในด้านต่างๆแล้วก็ไล่เรียงมาว่าในการดูเรื่องคุณภาพของบัตรคุณภาพของการดูแลประชาชนในประเทศต่างๆนั้นอะไรบ้างที่ควรจะเป็นประเด็นสำคัญและผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สังคมไทยต้องให้น้ำหนักเพราะว่าณเวลานี้ฝั่งรัฐเป็นคนพูดเรื่องทิศทางการปฏิรูปบัตรทองแต่ว่าทิศทางดังกล่าวจะเป็นทิศทางที่ทำให้บัตรทองตรงใจประชาชนหรือไม่ยังไม่ทราบดูเรื่องของการปฏิรูปบัตรทองกันก่อนว่าเรื่องไหนบ้างที่มันมีความสำคัญภาพรวมเป็นอย่างนี้นะครับเป็นการปฏิรูปบัตรทอง Universal Healthcare เนี่ยจุดเด่นจริงๆของมันก็คือที่ประเทศไทยทำแล้วโดดเด่นคือโครงการบัตรทอง30 บาท รักษาประชาชนทำให้ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ประชาชนมีประกันสุขภาพ สูงที่สุดในโลกนะครับเขาก็ประเมินกันแบบนี้นะครับว่าในการประเมินว่าประเทศไหนมีระบบประกันสุขภาพดีหรือไม่แค่ไหนก็ตามเนี่ยเรื่องแรกเลยที่ให้ดูคือว่าประชาชนเนี่ยมีบริการด้านสุขภาพครอบคลุมถึงประชาชนทั่วถึงหรือไม่ปรากฏว่าเทียบกับประเทศใหญ่ๆทั่วโลกแล้วเนี่ยนะครับไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่จำนวนประชากรซึ่งไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยต่ำที่สุดในโลกหรือแปลความถัดไปคือว่าไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่จำนวนประชากรซึ่งมีการประกันสุขภาพสูงที่สุดในโลกแคนาดาไม่มีประชากรที่ไม่มีประกันสุขภาพเลยดีมากคนแคนาดาควรมีประกันสุขภาพหมด อังกฤษก็ไม่มีเลยไทยมีบัตรทองและผลจากการมีบัตรทองทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศมีคนซึ่งไม่มีประกันสุขภาพเพียงแค่ 0.05% เท่านั้นดีกว่าฝรั่งเศสซึ่งมีประชากรซึ่งไม่มีประกันสุขภาพอยู่ 0.1% ดีกว่าเยอรมันซึ่ง มีประชากรที่ไม่มีประกันสุขภาพ 0.2% และดีกว่าอเมริกาซึ่งจำนวนประชากรที่ไม่มีประกันสุขภาพอะไรเลยนั้นสูงถึง 9% เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างมากของกฎหมายบัตรทองหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าคือทำให้ประชาชนไทยทั้งประเทศเกือบจะทั้งประเทศมีประกันสุขภาพแปลว่าประชาชนไทยจะไม่ตายฟรีจะไม่เจ็บป่วยแล้วนอนตายข้างถนนอีกต่อไปนี่คือความสำเร็จของบัตรทองเรื่องของบัตรทองต้องไปดูว่าการแก้ปัญหาจะทำยังไงเวลาเขาพูดถึงการประกันสุขภาพที่ดีในโลกหลักๆดูอยู่ 3-4 เรื่องนะครับเรื่องจำนวนเตียงต่อประชากร 1,000 คนปรากฏว่าเรื่องนี้ของประเทศไทยไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นหากอยากจะแก้กฎหมายบัตรทองเรื่องแบบนี้ประชาชนอยากเห็นและหากแก้และหากทำเอาโจทย์เหล่านี้เป็นตัวตั้งประชาชนไม่ว่าอะไรเลยตอบให้ได้ว่าหากมีการแก้กฎหมายบัตรทองปฏิรูปบัตรทองต่างๆนั้นนะจำนวนเตียงต่อประชากร 1,000 คนของประเทศไทยซึ่งหากเอาเตียงโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนรวมกันเนี่ยประชากร 1,000 คนมีเตียงแค่ 2.4 เตียงถือว่าต่ำมากต่ำกว่าแคนาดาซึ่งอยู่ที่ 2.4 2.7 นะครับต่ำกว่าอเมริกาซึ่งอยู่ 2.9 ที่เยอรมันจำนวนเตียงต่อประชากร 1,000 คนปาเข้าไป 8% 8 เตียงไทยอยู่แค่ 2.4 และหากเอาเฉพาะโรงพยาบาลรัฐมันอยู่ที่ 1.9 เตียงต่อประชากร 1,000 คนตอบได้ไหมว่าการปฏิรูปบัตรทองจะทำให้สัดส่วนเรื่องแบบนี้เนี่ยจำนวนเตียงต่อประชากร 1,000 คนของประเทศไทยมันขยับจาก 2.4 เป็น 2.9 ได้หรือเปล่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ประชาชนเขากังวลเขาคาใจกัน อีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดกันนะครับ การทำประกันสุขภาพทั่วหน้าในประเทศไหนก็ตามหลักใหญ่ใจความคือให้ประชาชนเจ็บป่วยน้อยลงให้ประชาชนตายน้อยลงหรือในทางกลับกันคือให้ประชาชนมี life expectancy หรือการมีอายุค่าเฉลี่ยของประชากรให้สูงขึ้นเวลาดูว่าประกันสุขภาพทั่วหน้าประเทศไหนดีไม่ดีเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เขาดูกันไม่ใช่เถียงกันอย่างในประเทศไทยประเภทโรงพยาบาลขาดทุนไหมหมองานหนักไหมหมอถูกคนไข้เรียกร้องเกินไปหรือเปล่าประชาชนคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์มากกว่าหมอเกินไปหรือเปล่าผมไม่เคยได้ยินในประเทศไหนในโลกเถียงเรื่องประกันสุขภาพแบบนี้ว่าหมองานหนักไปไหมโรงพยาบาลขาดทุนไหมนั่นเป็นเรื่องปลีกย่อยเป็นเรื่องบริหารจัดการแต่เรื่องที่เถียงคือเรื่องสุขภาพของประชาชนอายุเฉลี่ยของประชาชนมากขึ้นหรือน้อยลงตัวเลขนี้ก็น่าสนใจนะครับปรากฏว่าในประเทศสำคัญสำคัญอายุคาดการเฉลี่ยของประชากรในปี 2548 ถึง 2557 มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นหากเอาเรื่องอายุค่าเฉลี่ยของประชากรเป็นตัวตั้งเนี่ยการปฏิรูปบัตรทองทำให้เห็นได้ไหมว่าหากท่านปฏิรูปอย่างที่ท่านต้องการทำแล้วเนี่ยอายุเฉลี่ยของประชากรในประเทศนี้มันจะสูงขึ้นอายุเฉลี่ยของประชากรในประเทศไทยถือว่ามีปัญหามากนะครับเรารู้สึกว่าประชากรไทยมีอายุยืนยาวขึ้นมีการพูดถึงสังคมไทยว่าจะเป็นสังคมผู้สูงอายุประชากรมีอายุมากเกินไปจะไม่มีคนทำงานเลี้ยงผู้สูงอายุแต่หากเทียบกับประเทศในภูมิภาคนี้ด้วยกันไม่ต้องเทียบกับฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษเทียบกับภูมิภาคนี้ด้วยกันปรากฏว่าอายุเฉลี่ยของประชากรไทยน่าตกใจและนั่นคือสิ่งที่คนแก้กฎหมายบัตรทองตอบประชาชนมาว่าการแก้กฎหมายจะทำให้เรื่องแบบนี้มันดีได้หรือเปล่าในปี 2000 อายุเฉลี่ยของประชากรไทยอยู่ที่ 70.64 ต่ำกว่าเวียดนามซึ่งอยู่ที่ 73.15 ต่ำกว่ามาเลเซียและปี 2000 ถึง 2005 ถึง 2010 ถึง 2015 นะครับนั่นก็คือประมาณจากปี 2543 จนถึงปีที่แล้วเนี่ยทิศทางอายุเฉลี่ยของประชากรไทยแพ้เวียดนามหมดแพ้มาเลเซียหมดดีแค่ดีกว่าฟิลิปปินส์ดีแค่ดีกว่าอินโดนีเซียผมไม่ได้เอาเมียนมาไม่ได้เอาลาวกัมพูชามาเทียบเพราะว่าอยากจะเทียบไทยกับประเทศในอาเซียนใกล้ๆกันว่าอายุเฉลี่ยประชากรไทยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ตั้งหากที่เป็นประเด็นที่ประชาชนอยากเห็นตอบได้ไหมว่าแก้กฎหมายบัตรทองแล้วประชาชนจะมีสุขภาพดีขึ้นยังไงตอบได้ไหมว่าแก้ไขกฎหมายบัตรทองแล้วจำนวนเตียงของประชากรไทยจะสูงยังไงอายุประชากรยืนยาวขึ้นยังไงไม่ต้องเถียงเรื่องโรงพยาบาลขาดทุนไม่ต้องเว่นเวอร์เรื่องหมองานหนักไม่ต้องอดควรเรื่องประชาชนเรียกร้องสิทธิมากเกินไปเพราะนั่นไม่ใช่สาระสำคัญของการเขียนกฎหมายบัตรทองกฎหมายบัตรทองแก่นของมันอยู่ที่การทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นคุยกันเรื่องนี้แล้วประชาชนจะสบายใจแต่เดี๋ยวคุยกันอีกเรื่องหนึ่งช่วงหน้านะครับเป็นเรื่องที่ประชาชนฟังแล้วไม่สบายใจเป็นเรื่องอัยการกลางเป็นเรื่องอัยการที่ชอบกินลาบแล้วก็ไปโวยวายกับตำรวจว่าช่วยพาพี่ไปกินลาบหน่อยแล้วพอตำรวจไม่พาไปอัยการก็จัดหนักข่าวซึ่งเป็นข่าวใหญ่ในโซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ในสำนักข่าวทุกแห่งในประเทศไทยเลยคือข่าวซึ่งมีการเผยแพร่คลิปว่าเป็นเสียงของบุคคลซึ่งอ้างตัวเองว่าเป็นอัยการท่านหนึ่งเป็นอัยการที่ไปที่บางแสนชอบกินลาบนะครับมีอาการมึนเมาแล้วก็ไปพบตำรวจตำรวจก็โดนอัยการท่านนี้เรียกมาอัยการท่านนี้บอกว่าให้ตำรวจพาไปร้านลาบตำรวจไม่ไปหลังจากนั้นอัยการก็มีพฤติกรรมมีน้ำเสียงของการข่มขู่ต่างๆนานาถึงขั้นที่มีรายงานข่าวว่าไปเรียกผู้บังคับบัญชาของตำรวจท่านนั้นให้ไปตามตำรวจท่านนั้นมาขอโทษอัยการรวมทั้งมีการพูดพาดพิงไปถึงหน่วยราชการอื่นๆในพื้นที่ด้วยว่าให้เอาตำรวจมา ขอโทษให้ได้เดี๋ยวเราจะคุยกับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมท่านเป็นรองอธิบดีอัยการนะครับอยู่สำนักงานอัยการสูงสุดจะอธิบายให้ฟังว่าตกลงเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของอัยการที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยในแง่กฎหมายเนี่ยเป็นปัญหายังไงและบทลงโทษกระบวนการทางกฎหมายหากท่านผิดจริงมันจะดำเนินการไปยังไงสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับตกลงเรื่องของอัยการท่านที่เป็นข่าวที่ตอนนี้เขาเรียกกันว่าอัยการกลางบ้างหรืออัยการอยากกินลาบบ้างเนี่ย หากเป็นความจริงเนี่ยหากท่านมีพฤติกรรมมึนเมาจริงๆแล้วก็ชอบกินลาบมากจริงๆบังคับให้ตำรวจพาไปกินลาบแล้วตำรวจไม่ไปก็ข่มขู่ตำรวจต่างๆนานาจริงๆความผิดในแง่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอัยการมันเป็นยังไงครับอาจารย์
เอาอย่างนี้ก่อนนะผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดว่าจะเป็นอัยการจริงหรือไม่จริง
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นจริงถ้าสมมติว่าเป็นจริงจริงๆมันก็ผิดวินัยอย่างร้ายแรงนี่จำได้ไหมเพราะว่าพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการอัยการเนี่ยเขาก็กำหนดเอาไว้ ว่าการปฏิบัติตัวของอัยการเนี่ย เหมือนกันเรากับศาลที่เหมือนกันอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ
อันดับแรกเลยนะต้องมีกริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยต่อบุคคลทั่วไป
ครับ
ไม่หลักเลย
อืม
อัยการเราเคยโดนลงโทษ ไม่ใช่เรื่องเมานะครับ
ครับ
โดนลงโทษขั้นเบาที่สุดคือการว่ากล่าวตักเตือนนะครับกรณีที่บางทีเราไปศาลกลับมาเราว่าความเหนื่อยกลับมาถึงนี่มีชาวบ้านมาถาม
ครับ
บางทีก็เผลอตัวไป ก็ตอบได้สุภาพตวาดไปบ้างเลยแค่นี้เขาก็ลงโทษ
อืม ครับ
ลงบัญชีไว้ก่อนนะอันนี้ว่ากล่าวตักเตือน
ครับ
นะครับแต่ถ้าพฤติการที่ไปข่มขู่เขาอะไรเขาเนี่ยจะเป็นความผิดทางอาญาไหม
อืม
หรือไปบังคับเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่วาจาไม่สุภาพแต่บางครั้งอย่างพฤติกรรมที่ฟังเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าที่มันกลายเป็นเรื่องอะไรการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบปะ
ครับ อ๋อ
หรือจะลุกลามเลยไปถึงเรื่องของการทำให้เขาเสื่อมเสียเสรีภาพไหมเรียกเข้ามาอะไรเข้ามาผมไม่มีหน้าเรียกใครเลยนะ
ครับ ครับ ท่านอาจารย์เป็นรองอธิบดีอัยการเนี่ยนะฮะ
อัยการไม่มีหน้าที่ ครับคือเราปกติถ้าเราเรียกเราก็จะมีคำสั่งเรียกไปเป็นหนังสือ
ครับ
ราชการทุกคนนะครับเวลาออกคำสั่งเป็นหนังสือสอบสวนเพิ่มเติมสั่งฟ้องสั่งเป็นหนังสือแจ้งให้เขาทราบนอกจากเว้นว่าเราจะประสานงานกันนอกรูปแบบรูปคดีก็โทรศัพท์ไปขอความร่วมมือมาพบหน่อยอันนั้นในงานในหน้าที่
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้านอกหน้าที่ถ้าไม่ใช่หน้าที่เนี่ย ผมเป็นอัยการมาเขาสอนมาแต่ต้นแล้วห้ามเรียกตำรวจมากินข้าวห้ามยุ่งกับเขา
ครับ ให้พาไปกินลาบนี่เป็นหน้าที่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีนะครับไม่มีหรอกครับเราเคยโดนร้องเราเคยโดนสมัยก่อนเขาบอกว่าตำรวจบอกว่าอัยการจะทำให้เร็วจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้ไม่มีนะครับโดยปัจจุบันผมสอนอัยการน้องๆอาจารย์ผู้ช่วยบอกไม่มีภารกิจไม่ต้องไปยุ่งเขา
ครับ ครับ ถ้า
ถ้าเรา
ครับถ้าอย่างนั้นในแง่กฎหมายนี่อาจารย์พูดประเด็นออกมาว่าอาจจะเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมันเป็น157หรือเปล่าถ้าอย่างนั้น
ครับ อาจารย์ทำให้ก็เกิดความเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่าเราไม่รู้ข้อเท็จจริง
ครับ
มาดูจากที่เขาเขียนเขาบอกเรียกให้ไปอย่างโน้นให้ไปอย่างนี้ซึ่งถ้าเราเป็นประชาชนเราจะขอความร่วมมือตำรวจไปทางไหนเขาตอบแล้วมันก็จบ
อืม ครับ
นะครับถ้าไปไม่ได้ก็ถามทางคือผมว่านะผมพูดอยู่คำหนึ่งครับว่าคนขนาดมันถ้ามาเป็นอัยการแล้วเนี่ยเขาบอกไปข้างหน้าตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไม่ถูกนี่ก็ลำบากแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องให้ใครก็พาไปอันนี้อันที่หนึ่งประการที่สองมองในเรื่องของความเมา
อืม
มึนเมาโอ้ยที่ผู้บังคับบัญชาเขาไม่เห็นด้วยเลย ในการสุดรองในการสุดเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องพวกนี้เท่านั้นครับ
ครับ
คือจะ เราก็มีคำสั่งกันอยู่ไอ้การจะไปดื่มไปกินไปเที่ยวไม่มีใครว่าแต่เมื่อดื่มเมื่อกินเมื่อเที่ยวต้องไม่แสดงตนว่าเราเป็นใคร
ครับ อืม
ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเมานะไม่ใช่ไม่เมาท่านผู้ภาษาท่านก็ไปได้แต่ท่านก็จะไม่บอกว่าท่านเป็นผู้ภาษาท่านก็ดื่มเมากลับบ้านนอนจบ
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นนะครับทีนี้ถ้ากระทำผิดเนี่ยหนึ่งอาจจะเรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนถ้าไม่หนัก
ครับ
นะครับอย่างที่ผมบอกไม่หนักว่ากล่าวตักเตือนสองอาจจะลงโทษเนี่ยอาจ
อืม
จะลดขั้นหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือจะตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงก็ว่าไปตามระบบราชการแต่ว่านับแต่ข่าวนี้ออกไป
ครับ อืม
อัยการทั้งกลุ่มก็ ไม่สบายใจ
เพราะอัยการที่ได้ยินก็ไม่สบายใจเขารู้สึกอะไรกันอัยการท่านอื่น
ทั้งหมดนะครับ ผู้ใหญ่ทั้งหมดวันนี้ผู้ใหญ่ที่เขาสื่อสารทางไลน์เนี่ยเขาก็
ๆครับ
ไม่สบายใจ
อืม
ไม่ต้องการให้ภาพอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคม
ครับทีนี้
และมีหนึ่ง
ครับ
<coughs> ก็มีหลายคนก็เรียกร้องนะให้ลงโทษสถานหนักด้วยแต่ผมยังไม่ทราบว่า
อาจารย์ ครับ ที่จะถามอาจารย์คนนี้ถ้าเป็นโทษสถานหนักเนี่ยมันจะไปถึงขนาดไหนสำหรับอัยการที่มึนเมาแล้วก็ไปอยากกินลาบแล้วให้ตำรวจพาไปกินลาบแล้วตำรวจไม่พาไปก็ไปข่มขู่ตำรวจต่างๆนานาถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยโทษหนักที่สุดจะไปจบตรงไหนครับอาจารย์
อาจจะต้องลดขั้นลงหรือไม่ก็ เขาเรียกอะไร ตัดขั้นเงินเดือน ตัดลดขั้นอะลดชั้นลงก็ได้
อืม ครับ
มันมีหลายวิธีครับในการลงโทษที่เหมาะสมซึ่งแต่ก็แล้วแต่คณะกรรมการอัยการจะเป็นผู้พิจารณา
ครับ
นะครับ
ในการทำงานของอาจารย์ปรเมศที่สำนักงานอัยการมาเป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ยเคยเกิดเรื่องแบบนี้กับอัยการท่านอื่นๆไหมและถ้าเคยเนี่ยแนวทางปฏิบัติเขาทำยังไงกันครับ
เราไม่มีที่ไปเที่ยวเป่งไปเบิ่งอะไรเนี่ยเรายังไม่เคยเจอ
ครับ
อย่างสมมติถ้าผมเป็นอัยการต่างจังหวัดลูกน้องไปแล้วตำรวจมาฟ้องผมต้องเรียกมาแล้วถาม ก็ต้องสั่งห้ามเด็ดขาดเราจะว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็จบด้วยความเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
นะครับเพราะส่วนใหญ่มันไม่มีข่าวไงอันที่หนึ่ง
อืมครับ
อันที่สองอย่างที่ผมบอกถ้าชาวบ้านก็ร้องเรียนเขาเคยร้องเรียนชาวบ้านก็ร้องเรียนที่คณะกรรมการอัยการ
ครับ
ว่าตอนที่ผมอยู่ที่พัทยาเนี่ยอัยการคนนั้นพูดไม่เพราะ
อืม
เรากกอเขาก็สั่งกรรมการอัยการก็สั่งไปสอบสวนดูที่ว่ามันเป็นยังไงเราก็ได้ความร้องเราเนี่ยไปว่าความมา
ครับ ครับ
4-5 ปากเครียดมาจากศาลมาถึงลงจากรถไม่สำคัญนอกเลยแต่ว่างก็ไปถามอันนี้ก็ถูกตำหนิ แล้วก็ทำทันบทไว้ไม่ให้เกิดอีก
ครับแล้วทีนี้ในกระบวนการดำเนินการหากเป็นความจริงเนี่ยมันต้องมีคนไปร้องเรียนหรือว่าฝั่งอัยการสามารถดำเนินการสืบสวนสอบสวนและลงโทษได้เลย
ไม่อะ วันนี้ไม่ต้องนะครับ
ครับ
วันนี้ผมทราบข่าวว่าสำนักงาน อัยการสูงสุดเนี่ยก็ตั้งให้ก่อนให้คณะให้สำนักงานกอ.เนี่ยเป็นคนตรวจสอบเรื่องนี้และตั้งกรรมการแล้ว
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอแล้วครับ
ครับ
ราชการของอัยการเนี่ยไม่ต้องรอครับขอให้มีข่าวขึ้นมาเถอะ
อืมครับ
ไม่ต้องมีคนร้องด้วยเราก็เคยมีนะที่เบียดไปหาว่าไปเรียกตังค์เรียกเงินค่าคดีเขาสมัยกำแพงเพชรหนุน
ครับ
พอเป็นข่าวปั๊บอัยการสุดสั่งตั้งกรรมการสอบทันทีครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมาร้อง
เพราะฉะนั้น
แล้วของอัยการ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ประชาชนสบายใจได้ว่าไม่มีการเกี้ยเซไม่มีการที่อัยการช่วยอัยการปิดเรื่องไม่น่าจะมี
ครับ ไม่ฮะไม่มีช่วยกันครับ
ครับครับ
คือถ้าเราเนี่ยถ้าทำงานบกพร่องไม่ใช่ทุจริตเนี่ยเรายังให้อภัยได้
ครับ
แต่ถ้าทุจริตเนี่ยนะครับหรือมีแม้แต่บาทเดียว
ครับ
ของพวกผมเป็นอย่างนี้นะไล่ออก
อืม
และแจ้งปปช.ดำเนินคดี
ครับอืม
เพียงแต่เราไม่เคยแถลงข่าวว่าแจ้งป้ปช.แล้วไล่ออกแล้วเพราะเราคิดว่าเอาละเราจะให้สิทธิ์คุณไปสู้คดีในศาล
โอ ครับ ครับครับ
บางรายที่เขาถูกไล่ออกเขาไปฟ้องคดีศาลปกครอง
ครับ ครับ
เราก็ปล่อยให้เขาฟ้องแต่ในที่สุดเราก็ชนะคดีเขาก็ถูกให้ออกเหมือนเดิมแต่เราก็ไม่คิดว่าจะเอาเรื่องนี้
ครับ อืม
มาโฆษณา
ครับครับครับ
แต่มาตรการเข้มข้นฮะมาตรการของอัยการยิ่งปัจจุบันนะท่านพงษ์นิวัฒน์ยิ่งหนักกว่าเดิม
ครับ ครับครับครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
คุณครับ นั่นคือความคิดเห็นนั่นคือข้อมูลจากอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมรองอธิบดีอัยการพูดชัดเจนว่าประชาชนไม่ต้องกลัวมวยล้มนะครับแล้วก็ ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าอัยการทั้งสำนักงานเนี่ยเขาไม่สบายใจกันหมดเพราะฉะนั้นเขาไม่สบายใจกันหมดโทษจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปแต่เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องซึ่งคนไทยฟังแล้วก็ไม่สบายใจนะครับผมคิดว่าคนที่สอนภาษาอังกฤษฟังแล้วก็ไม่สบายใจเพราะว่าเป็นครูคนหนึ่งที่สอนภาษาอังกฤษในเมืองไทยเจอเหตุร้ายในประเทศไทยโพสต์บอกโลกว่าคนไทยเนี่ยเหยียดทั้งสีผิวเหยียดทั้งเพศของครูผู้หญิงเกิดอะไรขึ้นในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยเดี๋ยวแล้วหลายท่านจะเห็นภาพว่ามันเป็นกระจกที่สะท้อนสภาพสังคมไทยจริงๆเรามักจะเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับคนทุกคนเป็นสยามเมืองยิ้มเป็นประเทศที่แห่งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่ความเป็นจริงแล้วคนไทยจำนวนมากไม่ใช่ทุกคนแต่คนไทยจำนวนมากมีทัศนคติชอบดูถูกคนด้วยการดูถูกคนจากภาคอื่น ดูถูกคนจากศาสนาอื่นดูถูกคนจากวัฒนธรรมอื่นดูถูกคนที่กินอาหารบางแบบดูถูกคนบางผิวสีคนไทยมีเรื่องชอบดูถูกคนเยอะไปหมดนะครับเป็นเรื่องผิวสีก็ดูถูกกันเรื่องศาสนาก็ดูถูกเรื่องอาหารก็ดูถูกเรื่องสำเนียงก็ดูถูกการศึกษาก็ดูถูกกันแล้ววันนี้การดูถูกกันของคนไทยมันกลายเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่า มีครูผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งมาสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยเธอเป็นชาวต่างประเทศแต่ว่าบังเอิญเธอเป็นคนผิวดำผมใช้คำว่าคนผิวดำต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะบอกว่าใช้คนผิวดำเป็นการเหยียดคนดำหรือเปล่าไม่ใช่ในการศึกษาเรื่องคนดำในต่างประเทศตอนนี้เขาเข้าใจตรงกันแล้วว่าการใช้คำว่าคนดำไม่ใช่เป็นการเหยียดคนดำเป็นการบรรยายคุณลักษณะซึ่งไม่มีน้ำเสียงของการเหยียดหยามว่าคนดำเป็นคนด้อยคนดำคือทาสไม่ใช่แต่เป็นการบรรยายคุณลักษณะแบบนึงเรื่องของครูผู้หญิงท่านนี้เธอมาสอนหนังสือในประเทศไทยปรากฏว่าเธอโพสต์ข้อความในบล็อกของเธอนะครับแล้วก็กลายเป็นเรื่องฮือฮากันเพราะว่าเธอบอกว่าเธอมาสอนหนังสือในประเทศไทยเธอเชื่อว่าที่นี่เป็นประเทศที่ดีแรกๆครูที่มาเพื่อนร่วมงานก็ทักเธอด้วยรอยยิ้มด้วยเสียงหัวเราะผ่านไปสักระยะเธอคิดว่าเธอค้นพบว่าเธอคิดผิดเธอเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยเป็นมิตรแต่พออยู่ไปอยู่มาความเป็นคนดำของเธอทำให้เธอถูกดูหมิ่นดูแคลน เธอเล่าแบบนี้นะครับว่าคนไทยมีนิสัยชอบเอาเรื่องของคนอื่นมาล้อในแบบที่เจ้าตัวเขาไม่สบายใจผมเชื่อว่าเรื่องนี้คนไทยทุกคนเห็นฟังแล้วตรงกันคนไทยชอบล้อเป็นเด็กชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่โตขึ้นมาล้อเรื่องการศึกษาล้อเรื่องสถาบันที่เรียนจบล้ออะไรต่างๆนะครูท่านนี้บอกว่าคนไทยเอาเรื่องที่เจ้าตัวฟังแล้วไม่สบายใจมาล้อแล้วเล่าประสบการณ์ซึ่งแสดงเห็นการเหยียดผิวของคนไทยเต็มไปหมดเธอเล่าเรื่องแบบนี้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเธอไปสัมภาษณ์งานนะฮะเธอบอกว่าเธอไปสัมภาษณ์งานเนี่ยคนสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษดีมากเลยเป็นคนที่มีการศึกษาแต่เล่าให้เธอฟังแบบนี้ว่าผู้ปกครองเนี่ยกังวลกับสีผิวของคุณนะผู้ปกครองเห็นคุณเป็นคนดำและผู้ปกครองเห็นคุณเป็นคนดำปุ๊บเขาไม่เชื่อว่าคุณพูดภาษาอังกฤษโดยกำเนิด ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าณเวลานี้ยังมีคนไทยเป็นแบบนี้อยู่เห็นคนดำปุ๊บบอกเลยว่าคนดำไม่ใช่คนพูดภาษาอังกฤษโดยกำเนิดไม่รู้แม้กระทั่งว่าประเทศอเมริกามีคนดำอยู่ในประเทศนั้นมากี่สิบปีแล้วกี่ร้อยปีแล้วไม่รู้แม้กระทั่งว่าแอฟริกาใต้คนจำนวนมากก็ใช้ภาษาอังกฤษโดยกำเนิดและเขาก็เป็นคนดำแต่ครูคนนี้บอกว่าไอ้ความไม่รู้ของผู้ปกครองเนี่ยมันกระทบกับการทำงานของเธอแล้วครูที่เป็นคนรับสมัครงานเธอก็ถามเธอว่าหน้าอย่างเธอเนี่ยเราจะมาสอนหนังสือได้ทำแผนการเรียนการสอนเป็นหรือเปล่าเธอเลยโพสต์บอกมาแบบนี้ว่าเธอเนี่ยตอนนี้เรียนปริญญาเอกอยู่นะก่อนหน้าที่จะมาสอนหนังสือที่เมืองไทยเนี่ยเธอสอนที่ Public School นะครับนั่นก็คือโรงเรียนหลวงที่ DC เป็นเวลา3ปีหลังจากนั้นก็ทำปริญญาโทและระหว่างนี้ก็ทำปริญญาเอกอยู่แล้วเธอคิดว่า30อายุ30เธอน่าจะจบปริญญาเอกแต่พอมาอยู่เมืองไทยเธอกลับถูกคำถามแบบนี้ว่าคุณทำแผนการสอนเป็นเหรอคุณสอนหนังสือได้เหรอเพียงเพราะว่าเธอเป็นคนผิวดำหลังจากนั้นเธอก็เล่าต่อว่ามันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นกับเธอนะครับครูผู้ชายคนหนึ่งกับเพื่อนเธอก็มาคุยกันนะครับครูผู้ชายท่านนี้ก็บอกเธอกับเพื่อนเธอว่า ผู้หญิงพวกผู้หญิงผิวดำนี่มันขี้เหร่อันนี้เป็นคำภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า ugly black female dog นะครับแปลเป็นไทยก็คือครูผู้ชายท่านนี้บอกกับผู้หญิง3คนเป็นคนผิวดำต่างประเทศ2คนและเป็นคนไทยผิวคล้ำๆอีกคนนึงว่าผู้หญิง3คนนี้ขี้เหร่เหมือนหมาตัวเมียสีดำ ท่านผู้ชมลองคิดดูกันเองนะครับหากท่านเป็นผู้หญิงนะครับหากท่านเป็นคนผิวคล้ำสักหน่อยถูกผู้ชายในประเทศนี้บอกว่าขี้เหร่เหมือนสุนัขตัวเมียสีดำท่านรู้สึกยังไงมันเป็นการเหยียดเพศหรือเปล่ามันเป็นการเหยียดผิวหรือเปล่าผมไม่พูดชี้นำแต่ผมคิดว่าท่านผู้ชมที่มีวิจารณญาณรู้สึกได้ดีครูท่านนี้บอกว่าคำพูดแบบนี้แหละมันทำให้เธอเข้าใจเลยว่าคนไทยเขาเป็นยังไงกันแล้วเธอก็เล่าต่อไปว่าเธอกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนคนหนึ่งก็พยายามหัวเราะแต่ว่ามันหัวเราะไม่ออกแล้วเธอบอกว่าณจังหวะนั้นเธออยากจะก้มหน้าแทรกตัวให้หายไปจากประเทศนี้เลยสิ่งที่เธอกำลังพูดคืออะไรสิ่งที่เธอกำลังพูดคือการสะท้อนว่าสังคมไทยเต็มไปด้วยมุมมองที่ดูถูกคนผิวสีดูถูกคนผิวสีดำดูถูกคนจีนดูถูกคนเวียดนามดูถูกกัมพูชาดูถูกลาวดูถูกพม่าดูถูกมาเลเซียดูถูกเพื่อนบ้านหมดดูถูกคนในประเทศเดียวกันเองก็ดูถูกและหากมองย้อนไปในอดีตโฆษณาต่างๆในประเทศไทยก็เต็มไปด้วยโฆษณาที่โลกเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราดูถูกคนผิวสีเคยมีโฆษณาของคุณคริสหอวังหากจำก็ได้เป็นโฆษณาเครื่องสำอางก็มีปัญหาเรื่องดูถูกคนผิวสีดำโฆษณาดังกิ้งโดนัทชิ้นหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องการดูถูกคนผิวสีดำหรือแม้กระทั่งนิตยสารโวกที่ถ่ายในประเทศไทยก็มีปัญหาแบบนี้เอาภาพนาโอมิแคมเบลนางแบบที่โด่งดังแต่ว่าเธอเป็นคนดำพอมาอยู่ในเมืองไทยโวกเมืองไทยเปลี่ยนสีผิวเธอจนเป็นสีขาวไปหมดแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วทุกครั้งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์คนในวงการโฆษณาไทยตอบแบบแอ๊บแบ๊วตลอดเวลาโวกเมืองไทยบอกว่าเปลี่ยนนาโอมิจากผิวดำเป็นผิวขาวแต่ไม่ได้ดูถูกเปลี่ยนเพราะว่าคนเอเชียคิดว่าผิวขาวมันสวยเพราะฉะนั้นเมืองไทยณเวลานี้กำลังอื้อฉาวในทางลบอื้อฉาวในการดูถูกคนแล้วกำลังเป็นปัญหาว่าเมื่อไหร่ประเทศนี้มันจะออกจากวงการดูถูกเพื่อนบ้านดูถูกคนผิวสีดูถูกคนต่างศาสนาดูถูกต่างๆนานาเลิกได้หรือยังกับการดูถูกคนอื่นยกย่องตัวเองเป็นเทวดาแล้วทำให้คนอื่นด้อยค่าตลอดเวลาในยุคที่โลกมันเป็น AEC เดินหน้าไปสู่ศตวรรษใหม่ขึ้นทุกวันทุกๆวันนะครับติดตาม Overview ได้ใหม่วันนี้เวลาแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีออกอากาศทาง Facebook Live พร้อมๆกันทางเพจ Voice TV Overview ด้วยครับสวัสดีครับ